วันนี้พาเพื่อนๆมาดูคลังอาหารของน้องผักที่บ้านพี่แพรกันค่ะ ล้วนแล้วทำมาจากของเหลือกินเหลือใช้จากในครัวทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเราทิ้งไปก็จะสร้างปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อม เราเอามาทำเป็นอาหารให้กับน้องผักของเราดีกว่าค่ะ ชุดที่ 1 น้ำหมักเปลือกมังคุดท่านว่ากันเชื้อราได้ดีนักแล ช่วยให้พืชผักของเราสวยงามด้วย ขวดที่ 2 มะละกอ กล้วย ฟักทอง ท่านว่าเป็นฮอร์โมนให้กับพืชกับผักของเราขวดที่ 3 ซื้อสับปะรดมากิน ตาสับปะรด แกนสับปะรดอย่าทิ้งนะคะ ท่านว่าเอามาหมักกับน้ำตาลทรายแดง จะได้ EM ชั้นเลิศ ขวดที่ 4 อันนี้ขาดไม่ได้เลย ในบรรดาน้ำหมักทั้งหลาย คือน้ำหมักปลา ไปอ่านเจอเขาบอกว่าธาตุอาหารที่เราได้จากน้ำหมักปลานั้นดีกว่าใครเพื่อน มีทุกๆสิ่งที่พืชผักต้องการสูงกว่าทุกๆน้ำหมัก พอรู้อย่างนี้แล้วก็เลยไม่ทิ้งเลยค่ะ ซื้อปลามา หัวปลา พุงปลา เปลือกกุ้งก็อย่าทิ้งให้เป็นภาระกับสิ่งแวดล้อม เราเอามาแปรรูปเป็นน้ำหมักเก็บเอาไว้ใช้กับพืชผักของเราดีกว่าค่ะ
ขวดที่ 5 ฮอร์โมนนมสดกลิ่นหอมชื่นใจ
ขวดที่ 6 ฮอร์โมนไข่กับนมสดผสมอยู่ในขวดเดียวกัน ขวดที่ 7 จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเอง ช่วยให้รากพืชของเราหากินได้เก่งมากขึ้นค่ะ เพื่อนๆลองตรวจสอบดูสิคะว่าที่บ้านมีครบแล้วหรือยัง ถ้ายังก็ลองฝึกทำกันไปนะคะ